โอเคเอามึงอย่าไปลืมเปิดคลิปด้วยเราอาจจะอัดจริงจังกันใช่ไหมเราจะจริงจังกันละ
อืมใช่ใช่เรา
มึงเชิญกูเลยมึงเชิญกู
เอาแล้วครับก็กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมเจษครับ
อย่างอย่างแรก แม่มึงอะไอ้สัสตกใจหมดไอ้เหี้ย โอ้โหมึงไอ้สัสเต็มสองหูเลยโคตร มาลองดูนี่คือยังไงวะลองกับโกเหรอ
นี่ไงท่าเต้นพี่โตไอ้อะไอ้สัตว์ติคโดไมล้อไอ้
อ่ะพร้อมยัง
Let's go อ่ะฮะ มึงบอกพร้อมยังแล้วก็ทีนี้ก็แบบกดเลยอ่ะพ่อไงเหี้ย
ก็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 กูรีบอ่ะ
กูรู้สึกว่าตัวใหม่อ่ะตัวใหม่แม่งไม่ค่อยมีประโยชน์เลยถ้าเกิดอยู่ในอยู่ในไอ้ map map แบบไม่ใช่ map แคบอ่ะ
งั้นงั้น อัดคืออัดตั้งนานแล้วใช่ป่ะมึงตอบกูเลย
ใจอัด เออ ตัวนี้แม่งใส่ชุดแม่งโคตรแน่นเลยอ่ะ
ก็วันนี้นะครับผมก็จากช่อง
มันโดด
เอส ไอ ดี เค นะครับผมจากช่องโคคูทีวีฮะ
มึงโดดซะเหี้ยมึงมึงเลิกมึงเลิกอย่าทำเสียงกันได้ไหมนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆกับตอนวันบียูทูบเบอร์
เฮ้ยมึงกูลืมกินน้ำ <laughs> กูลืมกินน้ำมึงมึงแป๊บนึงนะกูขอกินน้ำก่อน
ใจไปจิบจิบ จิบก่อนเลย อืมอืม ไอเคด้านล่างไอ้เหี้ย เทียบเลย ไอเค โอ้ยมันจะตายแล้วไอเคไอเคไอเหี้ย
Medic needed.
โอ้ยไอเหี้ยโดนหักคอเอือ ตายเลยโอเค เดี๋ยวบอกว่า
โอ้โหมึงก็ตายแล้ว
<laughs> ล้มแล้วล้มก่อนมึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
กูว่ามันมันคงเป็นเพราะเหตุนี้เว้ย
เหตุเหี้ยอะไรวะ
นี่เว้ยมันเป็นเพราะเหตุนี้แน่นอนเจ็ด
เหตุอะไรวะ พ่อมึงอะ
<laughs>
พ่อมึงอะคำเดียวเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมเล่นเล่นแบบนี้ไม่กระตุกไอ้เหี้ยทีไปเล่นเซิร์ฟรวมไม่ทำไมมันกึกกึกกักกักไว้อะ
หรือว่าเราไม่ได้ไปซ้อมมือในนู้นก่อนวะ เดี๋ยวกูจะโชว์ความสามารถของปืนที่กูแต่งมาให้มึงดูเว้ย
เหี้ยอะไรวะ
โห มึงแม่งเลือกปืนได้เร็วมากอะไอ้เหี้ย
ใจมึงความสามารถเลยเชื่อมึงความสามารถมากเลยเพื่อนก็สมึงความสามารถปืนกูเลยเว้ย รีโหลดอะ
กูยังใส่กระสุนอยู่เลยเว้ย มึงเจอปืนกูเว้ยกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนเว้ยเก่งป่ะ มึงแม่งเร็วมาก
หมายถึงเร็วเร็วหรือเร็ว
ไอ้เหี้ยแม่ง มึงเจอปืนที่กูแต่งมากับมือเลยเว้ย
มันน่าจะถีบหน้าดู ผมมีวิธี
โอ้โหเชี่ยกูปรับเมาส์ช้าเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
คงงั้นว่ะ
เจน
ว่า
มึงจะไม่คุยอะไรกับคนดูหน่อยเหรอ
อ๋อ อ๋อลืมลืมติดลมติดลมติดลมโทษโทษโทษกูติดลมกูติดลม กูติดลมไปหน่อย
กูแบบ
กูติดลมไปหน่อย
แบบไอ้เหี้ยไม่คุยอะไรกับคนดูเลยไอ้สัตว์
ใช่ใช่กูติดลมไปหน่อยกูติดลมไปหน่อย
มึงเอาสไนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันตกสไนแล้วกูขอกูอยากได้สไนที่กูแต่งเองเลยก็บอกนี่เลย
โอ้โห เหี้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูหลบเข้ามุมมาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยเราวอนวอมือก่อนนะเว้ยไอ้เหี้ยเราแบบวัฒนเลยเย้าโง่ๆก่อนไหม
battle โง่ๆก่อนไหมพ่อมึงอัดไปสามรอบไอ้เหี้ย
โอ้ปืนแม่งดีสัสๆเลยอะ ปืนแม่ง damage ดีมากเลยอะ
พูดตรงๆเลยว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงพวกมึงเลย
เจ๋งดีว่ะ โอ้โหของดีหรือส้นตีนเอ่ย
อืมนี่แหละปืนกลมือที่กูต้องการ
หืมใครโดนล่า มึง
กูถ้าจะล่ากูก็ให้มันมา
ระวังนะเว้ยเพื่อนมึงพูดแล้วนะ
แล้วไงอ่ะ มึงมันซื้อ ยู เอ วี ไงวะ
กดตัวที มึงเห็นเขาว่า ยู เอ วี ไหม
เห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันซื้อร้านค้าด่วนได้ใช้ไปก่อนเถอะเดี๋ยวกูขอจาก
เฮ้ย ตรงนู้นเปล่าวะ
airdrop เอาก็ได้ เฮ้ยกูไม่ได้เอาคิดมาเออ
อ้าสวัสดีครับ
เชี่ยปืนใหม่
ปืนใหม่โคตรดีเลย
เฮ้ยปืนใหม่น่าใช้ว่ะ
ใช่เว้ย
กูฆ่านักเลง
เข้าเกาะ
โอ้โห ยู เอ วี
ไอ้เหี้ยกูโดนต่อย
ข้างบนน่ะข้างหลังเราอ่ะมีอยู่กองนึง
วิ่งไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วกูไม่มีกระสุน
เฮ้ย
พวกมึงขอแบ่งกระสุนหน่อยได้ป่ะกูไม่มีกระสุนเลย เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มีอีกตัวนึง
ไอ้มันขึ้นทำไม
ดาว
Wait for me to reload. Enemy here.
เจ็บหนัก
Unstoppable!
โอ้มันเอาปืนใหม่มาเล่นนี่หว่าเขาว่าแล้วถ้ามันมันโคตรมั่นใจเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยยิงไม่ไม่โดน
ดาว ตาย มีตัวปะมีมีมีศัตรูมีเพิ่มไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
แน่ใจ
จริงๆคือกูไม่เจอมาชุบกูก่อน เพิ่งโดดมาไหมตัวล่าสุดเนี่ย
Come to my defense. I swall.
อุ้ยเฮีย
พี่โดมพี่โดมมา เอาดิ เอาดิอีหนู
Subjugate yourself to the power of ice.
เยอะ ข้างบนมีสองตัวไว้เฮีย
ปืนใหม่ยิงไม่โดนใช่ไหมมึงต้องเล็งอย่าให้เหมือนเล็งเว้ย
ตาย
รีบไปเถอะ
ข้างบนมีสองตัวข้างบนมีเพชรสองตัวเลย
อืมอืมอืมสองตัวกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกูปล่อยมันก่อนเดี๋ยวไปกระทืบมันในวงเอา
เฮียมันเจ็บหนักนะมึงได้นะเว้ย
มันจะเสี่ยจะเสี่ยงจริงดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งจะโดดมานะเว้ย
Enemy here. Eliminated.
นี่ไง
เชี่ยห้าสิบนัดกูหมดไวมากช่วยกูด้วย
ตัวสองตัวเลย
เว้ย
Enemy here. Taking hit.
ดาวดาวดาว ตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง
Wait for me to reload.
เฮ้ยมีมีขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย
Target located. Enemy here.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าหัว ก่อแตก ตาย
Wait for me to reload.
อีกตัวอยู่ไหนวะกูยิงล้มมันไปตรงไหนวะช่างมันเถอะ
Using a bandage.
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าวตาย
เว้นแล้วมันตายแล้วเออ
หลัง
Nice.
ดาวดาวดาว
ในเมืองมีอยู่ตัวนึง
Subjugate yourself to the power of ice.
ข้างหน้าหลายๆตัวเลยเว้ย
Manifest yourself. Enemy here. Target eliminated.
เอาดิ
Taking hit. Watch out.
เอาดิหนู ในนั้นมีใช่ไหม
มีตัวเดียวคนมันจะฆ่ามัน มันมันก็ฆ่ากูแล้วเว้ย
ไอสัตว์
Enemy here. Subjugate yourself.
เกาะกูน้อยมาก
เฮ้ย
Wait for me to reload.
โอ้ยหาปืนไม่เจอเฮีย เจอคนอีก
Enemy hit.
แย่ไปบ้าเลย
ไว้ใส่อีกรอบดี กว่ากู
Wait for me to reload.
โอ้
Using bandage.
เยอะมากเลยมึงเยอะมาก
ทำไมต้องบอกก็รู้มั้ง
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเนี่ยโอ้ยเฮียเนี่ยกู
มันใช้ปืนนี้ยิงโดนด้วยวะ
ดาว
Wait for me to reload.
อะไรมึงวะเฮ้ย
เชี่ย
Enemy.
เน็ตกูเป็นไรวะ
I'm down.
ไอ้เชี่ย เอ้ย
But I'll fight on. Please help me.
โอ้มึงโอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โหขาดแต่ชุบไอ้เหี้ยกูขาดแต่ชุบไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายควายไอ้สัตว์
โอ้โหเน็ต
หักเหความสนใจแป๊บเดียวไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เหี้ย
Thank you.
ชะล่าใจนึกว่ามันไม่มีตัวอย่างนั้นไอ้เหี้ยตาย โง่ไปหนึ่งทีเลย โอ้โหไอ้สัตว์ตายตายแป๊บนึงนะ โอ้โหแป๊บ
เรียบร้อย
ตัวโอเค
นึงแป๊บนึง โอ้มึงอยู่กูก่อนสักหน่อยก็สักหน่อยก็ยังดีนะเพื่อนเอาไงดีวะกู
Thanks.
เอาไงดีเฮ้ย
Enemy hit.
แม่งเอ้ย
Taking
โอ้ เอาเด็กหน้าด้านพอสัตว์ชุบแม่งเลย
ไอแมนชุบกู
เฮ้ยเน็ต
โอ้ โอ้ยนอนอ
ไม่มีชุบไงตังค์ไม่พอ
เฮ้ยไอแมนโหดว่ะ
เฮ้ยเน็ต เน็ต เน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตไอ้เหี้ย
อืม
ลาก่อนเว้ยไอเทสเราไปเจอกันเกมหน้านะ
โถยเอ้ยปืนใหม่โคตรเท่เลยอะ
โอ้ย
สิบห้าคิวอะสถิติใหม่ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็เรื่องของมึง